หนุ่ม กรรชัยเผยสาเหตุทำไม move on จากข่าวแตงโมไม่ได้ ล่าสุดทางด้านพิธีกรชื่อดังอย่างหนุ่ม กรรชัย ซึ่งเกาะติดข่าวคดีการเสียชีวิตปริศนาของแตงโม โดยหนุ่มได้เปิดใจในรายการแฉถึงการติดตามคดีนี้ พร้อมเผยเหตุผลที่ตนนั้นไม่สามารถ move on จากข่าวนี้ได้ โดยได้ระบุว่าเคยคิดที่จะ move on จะไม่ทำเรื่องแตงโมแล้ว แต่สุดท้ายก็ทำเกือบทุกวัน เพราะมันมีประเด็นต่อเนื่องทุกวัน และมันเป็นเรื่องที่สังคมอยากรู้ ปัจจุบันคนที่อยู่ในวงการบันเทิงเสียชีวิตถามว่ามีเยอะไหม ก็เสียกันไปหลายท่าน แต่เสียชีวิตด้วยสาเหตุแบบนี้ในบ้านเราไม่ค่อยมี เพราะฉะนั้นเลยทำให้เหมือนเป็นประเด็นจับจ้อง เงื่อนงำก็มี ส่วนตัวจะพูดเรื่องนี้ตั้งแต่วันแรกว่า ถ้าเรื่องนี้เป็นอุบัติเหตุ ก็ต้องใช้คำว่าเป็นอุบัติเหตุที่มีเงื่อนงำ ต้องใช้คำนี้ ข้อสงสัยมันเกิดขึ้นหมด สุดท้ายเดี๋ยวมันก็จะเฉลยออกมาเองว่ามีที่มาที่ไปอย่างไร ต้องรอให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจออกมาคลี่คลายถึงปมปริศนาดังกล่าว จากหลักฐานและพยานทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้อีกครั้ง ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ